สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ มาดูทางขึ้นบ่อลื่นๆครับ บรรยากาศยามเย็นก็จะประมาณนี้แหละครับ อ้าวลื่นครับดูมันรอดไม่รอดครับ โอ้โห โอ้โห สุดยอดครับ บรรยากาศยามเย็นครับ พอแสงแดดหมดก็จะ เป็นแบบนี้แหละครับ ถนนก็จะลื่นครับ มาแล้วเสียพอด ออกด้านข้างครับ ไม่ปะทะโดยตรงครับ เลือกที่จะออกด้านข้างครับ อ้าวรอดไม่รอดครับ เอาไหลไหลไหล โอ้โหไม่ไหวครับ ขนาดออกด้านข้างแล้วยังไม่ไหวครับ ไหลยาวลงไป ตั้งหลักขึ้นมาใหม่ครับ เอา เกือบไปครับ นี่ครับต้องจับตาดูดีๆครับคันนี้ ลั่นเหลือเกินครับ เอา เบรกไม่อยู่นี่ไหลตามตูดกันลงไปนะ มาดูเจ้ายอดอัศวินบ้างครับ เสี่ยตี ตัดมาแล้วครับ ขึ้นมาตรงๆเลยครับ มั่นใจในพละกำลังแล้วครับ ไม่รอดครับ ไหลลงไปใหม่ ไหวไม่ไหวครับ โอ้โห ครั้งที่สองไม่ไหวครับ เอาแล้วครับ ดันมารอบสาม ดันขึ้นมา โอ้โห ไม่รู้อันนี้เรื่องจริงหรือคอนเทนต์ครับ โอ้โหไม่ไหวจริงๆครับ ทรงนี้ไม่น่าจะใช่คอนเทนต์แล้วครับ
เอาลองเสียพวกข่อยเบิ่งเอาเดียวพี่
นี่มีโค้ดครับนี่มีโค้ดครับ
เดี๋ยววันนี้ไปเลย
โอ้โห นี่ครับ
ต้องรอให้แม่สั่ง
น่า
ต้องรอให้แม่สั่ง
จะเชื่อโค้ชตั้งนานแล้วครับ
โคตรยืนอยู่นี่บ่ฟังข่อยบ่ฟังพวกโคตรเลยเนี่ยเอา กันมันดีว่ะ ฟังมันฟังจากบ้านมาไว้ไข่พี่น้อง ฟังนี่เหยียบจนว่าขี้แตกขี้แตน
มันสั้นแห้งบ่ซื้อคือบ่เอาดินใส่บ่นี่
มันออกเฮีย ทำมาแดดบ่มันจะออกเฮียได้แม่ มันซุ่ม
มาดูผู้เฒ่าแต่งของเราครับ
ถ้าเบิ่งผู้เฒ่าแต่งเด้อ
นี่บ่
เราผู้เฒ่าแต่ง
แท้ในทางพูดมาเรื่องกันเลย
น่าพูดแรงมวน
อันนั้นผู้เฒ่าซิ่ง อันนี้ผู้เฒ่าแต่ง
โอ้ดิน
มาคือจังคนสิง่วงนอนแหมยามเราขับรถอะ บ่เฮ็ดคือจังคนสิรับแดดบ่รับแดดแหม
นี่ครับ ย่องมาเบาๆครับ
อย่าย่องเหรอ อย่าย่อง พ่อเสีย
ไปแล้วบอกพี่นี่จ้ะ
โอ้ยรถจังไหนมาคือคนแท้เนาะ
จอบมาซื่อๆไหน
ผู้เฒ่าเอ้ย
อ้าวอ้าวสามจ้า
กองเชียร์หลายแต่แพ้ได
นี่ครับย่องมาแล้วครับ ออกด้านข้างครับ
แล้ว
เปลี่ยนเส้นทางเปลี่ยนเส้นทาง
เปลี่ยนเส้นทางแล้วครับ ไม่ปะทะโดยตรงแล้วครับ
เยี่ยม
ด้านข้างก็ใช่ว่าจะรอดครับ เอาแล้วครับมีลื่นนิดหน่อยครับลื่นนิดหน่อยครับ โอ้โห สุดยอดครับ
นี่แม่เบิ่งนี่แม่นี่แม่
เอากลับลงไปใหม่
ไอ้
ต้องตักมันมีมาใส่อีก เนี่ยสิบ่มือ พูดกินมุนมาใส่อีกก็ได้แรง
ทางกำลังดีเลยเด้ ทางกำลังแกนเลย ผมไม่แรงกับว่ามียาอย่างนี้ล่ะ
เอาละครับ เราดูพี่ชายกันไปแล้วคราวนี้มาดูน้องชายกันบ้าง เบี่ยงเส้นทางขึ้นมาครับ
อ้าวกันนี้
โอ้โหสบายครับ
ไอ้ท่านเป็นหยัง
ฮะ หน้าจอมันล้วน
อย่าว่าตัวใหม่คือตัวเก่า
ตัวเก่า
เอาเราเห็นภาพบ่
เห็น
อย่าว่า